Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูสเปคของมือถือที่กำลังจะเปิดตัวในประเทศไทยนะฮะ เพราะว่าผ่านการรับรองจากกสทช ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นั่นก็คือ Infinix Smart หก Plus นะฮะสำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับผมจะมีสเปคน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวลองไปฟังกันเลยครับเริ่มต้นกันที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องก่อนนะฮะ โดยที่ตัวเครื่องนะครับผมหนาอยู่เพียง เจ็ดจุดแปดมิลลิเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อยสอง กรัม ตัวเครื่องรองรับซิมแบบ Dual SIM มาดูต่อที่หน้าจอนะผมหน้าจอเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความสว่างสูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ nit ขนาดหน้าจอนะครับอยู่ที่ หกจุดแปดสอง นิ้ว ความคมชัดระดับ เอช ดี Plus หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ Notch Dot Screen นะฮะ ตัวเครื่องนะครับผมรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสอง ครอบทับด้วย XOS เวอร์ชันสิบ สำหรับชิปเซตที่เลือกใช้นะผมใช้ชิปเซตของ MediaTek Helio G ยี่สิบห้า ใช้เทคโนโลยีผลิตระดับ สิบสอง นาโนเมตร ซี พี ยู เป็นแบบ Octa Core นะผม จี พี ยู เป็นของ Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ ตัวเครื่องสามารถใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มได้สำหรับหน่วยความจำภายในมีให้เลือก สอง ขนาดด้วยกันนะฮะ โดยรุ่นเริ่มต้นนะครับ RAM อยู่ที่ สอง กิกะไบต์ ROM อยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ในอีกรุ่นนะครับผม RAM สาม กิกะไบต์ ROM หกสิบสี่ กิกะไบต์ ตัวเครื่องยังสามารถเพิ่ม RAM ได้อีกนะครับ โดยใช้เทคโนโลยี Extended RAM นะครับ สามารถเพิ่ม RAM นะครับผมจาก สอง เป็น สี่ กิกะไบต์ และจาก สาม กิกะไบต์ เป็น หก กิกะไบต์นะฮะ มาดูต่อกันที่กล้องนะครับผมสำหรับกล้องหลังนะผมให้มาทั้งหมด สอง ตัวนะฮะ โดยกล้องหลักความละเอียดจะอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ และอีกกล้องนะครับผมเป็นกล้อง Depth ในสเปคนะครับผมไม่ได้บอกความละเอียดมานะครับ กล้องหลังนะครับผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะฮะ ส่วนกล้องหน้านะผมให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า เมกะพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะฮะ ลำโพงมีมาให้นะครับ ในสเปคไม่ระบุนะครับว่าเป็นลำโพงกี่ตัว แต่ว่าลำโพงเนี่ยรองรับเสียงแบบ ดี ที เอส Audio นะ แจ็ค สามจุดห้า ก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับ Wi-Fi รองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ และ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ Bluetooth นะครับ ในสเปคไม่ระบุนะครับว่าเป็น Bluetooth เวอร์ชันใดนะครับ แต่คาดเดาว่าน่าจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะฮะ พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับผมน่าเสียดายให้พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Micro ยู เอส บี มานะครับสำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะอยู่ที่บริเวณด้านหลังของตัวเครื่อง แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์นะฮะ แต่ในสเปคนะครับผมไม่ได้ระบุมานะครับว่ารองรับ fast charge หรือเปล่านะครับสำหรับสีที่วางจำหน่ายนะครับผมมีให้เลือกด้วยกัน สาม สีด้วยกันนะครับได้แก่สีดำ สีม่วง และสีฟ้านะฮะ Infinix Smart หก Plus นะผมได้เปิดตัวแล้วในประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งเปิดราคาในประเทศอินเดียนะครับมาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย บาท เดี๋ยวต้องมารอลุ้นนะครับว่า Infinix Thailand นะครับผมจะเปิดตัว Infinix Smart หก Plus มาในราคาที่เท่าไหร่นะครับ ถ้ามีข้อมูลอัปเดตใดๆเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งนะฮะ ก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะผม บ๊ายบาย